สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะฮะอู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับกับรถ Isuzu Rodeo 4 Win ครับ เครื่อง 3,000 ซีซีเกียร์ออโต้ครับผมกับลูกค้าเดี๋ยวให้แนะนำตัวเองก่อนดีกว่าฮะครับชื่อครับ
ครับ ผมสันติชัยม่วงปูหรืออาจารย์ปู
ครับ ครับ จากไหนฮะมาจากไหน
ข้าราชการบำนาญนะฮะ
ครับ
จากอำเภอสัมพานนครปฐม
จากนครปฐม
ครับผม
ครับผมโอเคครับ ทราบข่าวยังไงฮะว่าใหญ่ยนต์จูนนิ่งนี่ติดตั้งแก๊สกับเครื่องยนต์ดีเซล
ก็ดูจากรายการทีวีช่อง 3ฮะ
ช่อง 3
ดูครับผมแล้วก็ดูคร่าวๆแล้วก็เลยเปิด
ครับ
อินเทอร์เน็ตดู ก็เลยทราบดู YouTube อยู่หลาย หลายวันแล้วก็เลยตัดสินใจมา ติดตั้งที่นี่
ทราบจากรายการจากช่อง 3รายการแตกประเด็นตอนเย็นๆใช่ไหมฮะ ท่านผู้ชมฮะตอนนี้ฝนตกหนักนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับโอเคแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวท่านนี้ต้องรีบกลับนะฮะตอนนี้ก็เย็นไปแล้วนะฮะก็เลยถ่ายทางมันกลางฝนเลยช่วงขณะฝนตกหนักเลยนะครับโอเคต่อฮะ ดู YouTube เจอที่อื่นบ้างไหมฮะว่าเขาติดแก๊สแบบนี้
เคย
ครับ
ไม่เคยมีที่ไหนนะ
ครับ
ก็ทราบจากทีวีนั่นแหละแล้วก็ได้เปิดดูใน Google ดู
ครับ
ก็ตัดสินใจมาติดดู
ตัดสินใจอยู่นานไหมฮะ
2 วัน
2 วัน
ครับผม
ไวมากเลยนะฮะครับผม
<laughs> เพราะว่าเดิมมันกินหน้าดูกินน้ำมันเยอะ
ครับ ก็คือมองหาความประหยัดอยู่แล้ว
ใช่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 
ครับ แล้วก็มาเจอใหญ่ยนต์จูนนิ่งจากช่อง 3ก็เลย
ครับผมครับ ก็เลยตัดสินใจมาติด
ศึกษาต่อ
ครับ
2 วัน
ครับ
แล้วก็ตัดสินใจมาเลยโทรมาเลยครับโทรมาก่อนไหมฮะ
ครับผม โทรมาก่อนมาจองไว้
จองคิว
จองคิว
โทรมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับแล้วผมเอารถมาเข้าเมื่อวันที่ 5 กันยาเนี่ย5
ครับ
กันยา 14เนี่ยครับ
ครับ
แล้ววันนี้11 กันยา 14ก็มารับรถ
ครับ
ขับดูแล้วโดยทดลองดู
เดี๋ยวนะฮะก่อนติดตั้งคันนี้ได้ทดสอบไหมครับว่ากินน้ำมันเท่าไหร่
อ๋อทดสอบครับกินน้ำมัน9 กิโลลิตร
9 กิโลลิตร 3 บาทกว่า
ครับผม 3 บาทกว่าก็3 บาท 30
ครับติดเสร็จแล้วได้เท่าไหร่
เที่ยวสุดท้ายที่ลองเนี่ย ได้ 31.5 กิโลเมตร
31 กว่า
ครับ ครับ 31กว่า
ครับ รวมแก๊สแล้วเท่าไหร่ฮะ
รวมแก๊สแล้วก็ประมาณบาท 80
ประมาณบาท 80ก็ประหยัดไปได้กิโลละบาทกว่าๆพอใจไหมฮะ
แก๊สประมาณ80 ตังค์ ก็พอใจมาก
ครับ
เหลือเงินไว้ ในกระเป๋าได้บ้าง
ขับหรือยังคันนี้
ขับแล้วครับไปทดลองก็
เป็นยังไงฮะ
พูดกันง่ายๆว่าเหยียบติดเท้าอ่ะออกตัวได้ไปเกียร์1
ครับ
2 3 4ได้ไม่มีสะดุด
โอเค
ครับผม
ครับผม
ก็เชื่อมั่นนะฮะเชื่อมั่น
ครับ
ว่าจะคงทน ครับ
เชื่อป่ะว่าอย่างน้อยก็คือประหยัดแล้วล่ะ
ประหยัดหนึ่งแล้วก็
ครับผมตอนนี้คือคงทนหรือไม่มีปัญหายังไงในอนาคตค่อยว่ากัน
ครับ ครับผม
เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
โอเคครับผมฝากอะไรถึงลูกค้าที่ยังลังเลดูคลิปแล้วยังลังเลอยู่ไม่กล้ามาติดมันจะใช้ได้ไหมยังไงลองฝากถึงเขานิดหนึ่ง
ก็ ผู้ที่ใช้น้ำมันเปลือง มากๆเนี่ย
ครับ
มาลองทดสอบสิครับ วิ่งสัก ติดแล้ววิ่งประมาณสัก 3-4 หมื่นกิโลนี่ก็คุ้มค่าแล้วครับ
ครับ
เพื่อประหยัดน้ำมันไปด้วยในตัว นะประหยัดเงินในกระเป๋าไป
ครับ
ความรู้สึกของผมคิดว่าแก๊สกับเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย จะอยู่ได้นานกว่าเครื่องยนต์เบนซิน นะความรู้สึกของผมนะครับ
โอเคครับผมครับท่านผู้ชมฮะ เนื่องจากตอนนี้นะครับ ฝนค่อนข้างตกหนักเลยนะฮะแล้วก็สาดกล้องของเราด้วยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตจบตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวยังไงนะฮะ มีโอกาสได้เจอกันใหม่แล้วจะสัมภาษณ์อีกทีหนึ่งนะครับแต่วันนี้ฮะผมกับลูกค้าท่านนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ